หน้าอู้
โอ้โอ้อะไรวะ
นั่นนั่นตามมาแล้วตามมาแล้ว
มาแล้วหนึ่งมาแล้ว
ตามตาม
โอ้ตายแล้วไปแล้วมันตามแล้วนะ
โอ้ตายโอ้ตาย
มันตามแล้วมันตามแล้ว
ของกินทั้งของเล่น
อะไรนะ
ไม่มีใครเอาอ่ะมาแล้วเฮ้ย
นั่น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 
บ้า
อู้
มาแล้ว
มาเร็ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ยเสียไป
นั่งเฉยๆนั่งเฉย
นั่งลงนั่ง
นี่นี่นี่
เอากระดิ่งไปให้
เขย่าสิลูกเขย่า
เอากระดิ่งไปให้เขาไป
มันไปแล้วมันนอนแล้วขึ้นไปนอนแล้ว
เอากระดิ่ง นะนะได้ยินเสียงเห็นไหม
มาถุงทองมา ถุงทองมา
กระดิ่งแล้วสั่นกระดิ่ง
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้ว
บินมา มาเร็ว
โอ้ยน่ะ
เขย่า
โอ้ย
โยนให้เลยเหรอ
ถือสิลูกถือจับไว้เขย่า มาเร็ว
เป็นหลอกว่า
ไปจับมาไปเอามาเร็ว ไปเอามา เขย่าเขย่าเร็ว เรียกมันเรียกมันมา
เรียกมา
เรียกมันด้วยเรียกมันด้วยลูก ถือไว้หนูอ่ะหนูถือไว้ มาเรียกมันเรียกมัน
เอ้ยเดี๋ยวขี้ลงแก้วนะ
อ่ะถือเอา
นั่งลงกินจะดีลูก
มันตามแล้วมันตามหนูแล้ว
ดูข้าวไปแล้ว
อู้
หนีเหรอ
อย่านะ
อย่า บอกอย่า มาบอกเขาว่าอย่ามา
มามา
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
ถุงทองโอ้ยถุงทองมันอยู่มันจะแกล้ง
ไปแล้ว
ข้าวกลัวกระดาษทิชชู่ไปไหนหมดอ่ะเอาไปเก็บไว้ไหน
เออทิชชู่
มีขี้
เดี๋ยวหาให้
มันจะเล่นแล้วมันจะมาเล่นแล้ว
นี่ไง
มีอยู่นี่
เดี๋ยวไปอยู่บนบ้าน ไปเขย่าเขย่าเขย่าให้มันมาเขย่าเรียกมัน เรียกมาเรียกมา
แล้วเขาก็ถือกระยาด้วยนะหนูกล้าเลย
เรียกมา
มาแล้ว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 
โอ้นั่นมาแล้ว บินมาแล้ว โอ้นั่น โอ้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 
มันจะเอาเสียงอะมันเอากระดิ่ง โอ้ นะจ้านี่ปันนกไหม
นี่
ทำไม
เป็นไรเนี่ย
มันตั้งนานแล้ว
ไว้เสียโฉม
อู้อู้มาแล้วมาแล้ว อู้มาแล้ว อุ้ยกัดตีนอ่ะ
อย่าเดี๋ยวก็กลัว ให้มันวิ่งไปเองมันถึงจะได้หลบได้
หนีหนีหนีวะหนีหนีหนี หนีหนี หนีหนีแล้ว
นั่งลงลูกนั่งลง ลงข้าวนั่งลงเร็ว
หนีหนี มันจะเอาลูกบอลหนูอ่ะหนู
อะไร ฮะ มาแล้วมาแล้ว
มันก็บอกว่าหนูจะเล่นเขาด้วยมามาลงมาจะเล่นเขาด้วยอ๋อมา เล่นเขาด้วยไป เอาแล้วอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอาเลยอ่ะ
อ่ะเร็ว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 นั่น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 
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัว
ไม่เอาอย่าไปนี่เอามาเนี่ย
อ่ะ ขยับแล้วขยับโอ้ฉลาดแล้ว
ใส่กรงซะเลย น่ะเห็นไหมไปหาที่กรงหนุนนะ
ชอบผมชอบ